ดีจ้าสอหม้อไฟมาอีกแล้วจ้ามีคนถามผมว่าผมหาสูตรอาหารได้ยังไงผมก็หาจากไอ้คลิปวิดีโอที่สอนทำอาหารธรรมดาเนี่ยครับแต่เพียงแต่ว่าเวลาหาเนี่ยผมไม่ได้มาหาทีละ1หรือ2คลิปผมหาทีอย่างน้อยๆ10 ถึง 15คลิปลงไป นะแล้วเวลาหาเสร็จผมก็จะมากรองให้เหลือประมาณ5คลิป5คลิปเสร็จผมก็จะมากรองให้เหลือ3คลิปอีกทีอย่างเนี้ยผมจะเหลือ3สูตร อย่างนี้ผมจะหาสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม ผมก็เหลือ3สูตรเสร็จปุ๊บ ผมก็จะเอาสูตรที่เด็ดๆจริงๆอ่ะ3ตัวเนี่ยมาเขียน รอไว้ก่อนแล้วเราก็ฝึกแล้วก็เราทำ3ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็หาคนมาช่วยเราชิมประมาณ 2-3 คนอย่างต่ำนะ ยิ่งมีคนชิมเยอะเราก็จะได้ข้อมูลที่แม่นมากขึ้นเท่านั้นรวมทั้งตัวเราสำคัญจะต้องชิมด้วย เพราะว่าตัวเราจะเป็นคนตัดสินใจว่าเราจะใช้สูตรไหน นะอย่างตรงเนี้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดมี3สูตรตรงนี้พอเราทำมา3ชามปุ๊บ มันก็จะมีหลักๆก็คือเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานความเข้มข้นความเข้มข้นมันก็คือกินไปแล้วมันจะต้องไปตักแล้วเป็นน้ำบางทีเผ็ดเปรี้ยวหวานได้หมดแล้วแต่โอ้ตักไปเป็นน้ำ อันนี้ก็จะไม่ได้มันต้องเข้มข้นระดับนึงเพราะเวลาน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือเราจะตักจำนวนน้อยๆแล้วราดไปบนสินค้าหรือว่าอาหารที่เรากินเนี่ย มันกินแล้วมันจะต้องได้ทั้งเนื้อกระเทียมเนื้อผักชีเนื้อพริกที่มันเข้มข้นอ่ะกินไปแล้วจะต้อง ได้ทั้งความเข้มข้นได้ทั้งรสชาติเพราะบางคนเนี่ยมันได้รสชาติจริงแต่ตัดไปมันน้ำเหลวๆเลย มันกินไปแล้วมันไม่สะใจมันไม่อร่อยนะสมมุตินี้ผมได้3สูตรผมก็จะทำ3ตัวเนี่ยขึ้นมาแล้วเราจะต้องมีคนช่วยชิม 2-3 คนเนี่ยแล้วเราก็ต้องยิงคำถามเลยอย่างเนี้ยผมจะตั้ง หัวข้อหลักไว้5ตัวคือ เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานเข้มข้นเราก็ถามเลยเผ็ดมากพอไหมถ้าเกิด เรารวมทั้งคนที่ช่วยชิมเนี่ย ตอบไปในทิศทางเดียวกันว่าเผ็ดพอดีแล้วเราติ๊กถูกแต่เปรี้ยวเป็นไงบางคน ตอบเปรี้ยวบ้างมากไปบางคนตอบเปรี้ยวน้อยไปอันนี้เราตีเป็นเครื่องหมายคำถามไว้ เราสรุปไม่ได้แล้วเราจะต้องมาทำเปรี้ยวมากกับเปรี้ยวน้อยให้เขาชิมกันอีกอันนี้จะเป็นแต่เราพอเราตั้งคำถามเนี่ยเค็มเป็นยังไงได้พบเราก็จะ3ตัวเนี่ยเราก็จะเหลือ2หรือ1ตัวละยิ่ง แล้วสุดท้ายเราจะต้องเหลือตัวสุดท้ายตัวเดียวนะฮะที่เป็นตัว ที่จะมาทำเพื่อจะยังไม่ได้เป็นตัวสุด เสร็จที่เสร็จสิ้นนะ ตัวสุดท้ายนี่เป็นแค่ตัวต้นแบบ แล้วเราจะต้องไปซื้อเจ้าที่เขาอร่อยอร่อยแล้วเราคิดว่าเขาอร่อยกว่าเราเนี่ย ซื้อเขามากิน แล้วก็เอาตัวต้นแบบเราเนี่ยมากินเทียบกับเขาแล้วก็มาเทียบอีกทีว่าเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานความเข้มข้นเราต่างกับเขาดีกว่าเขาตรงไหน น้อยกว่าเขาตรงไหนแล้วเราก็มาแก้ตามเขาอีกทีนึง สมมุติเราเผ็ดมากกว่าเขาแต่มันอร่อย ฉะนั้นความเผ็ดตรงนี้เราดีกว่าเขาเราติ๊กถูกเลยแต่ถ้าเกิด เฮ้ยเขาอร่อยกว่าเพราะเขาหวานกว่าเรา เราก็ต้อง mark ไว้ต้องลดหวานหน่อย เขาอร่อยกว่าเพราะเขาเปรี้ยวกว่าเรา เราก็ต้อง mark ไว้ ต้อง เพิ่มเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง นะแล้วก็ เราอร่อยกว่าเขาเพราะเราเข้มข้นกว่าเขาโอเค อันนี้เราก็ติ๊กถูกไป อันไหนเราด้อยกว่าเขาเราแก้อันไหนดีเท่าเขาแล้วหรือดีกว่าเขาเราไม่ต้องไปแก้แค่นี้เองเดี๋ยวเราก็จะได้สูตรที่เราต้องการ แล้วพอที่เราได้สูตรที่ต้องการเสร็จ เราก็ต้องมาทำอีกรอบนึงนะไม่ได้จบตรงนั้นนะคือคุณต้องมาทำอีกรอบนึง พอระหว่างที่คุณทำจนได้สูตรที่คุณต้องการแล้วอ่ะ ผมก็จะมาเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงว่าเผ็ดเนี่ยผมจะลองทำแบบเพิ่มเผ็ดขึ้นไปเป็นยังไง แล้วลดเผ็ดลงมาเป็นยังไง ใช่ไหมเพื่อมาเทียบกับสูตรต้นแบบเรา ว่าถ้าเกิดเพิ่มขึ้นดีไหมลดขึ้นดีไหมก็บอกถ้าเพิ่มขึ้นไม่ดีลดลงไม่ดี เราก็ตรงนี้แล้วอันนี้ก็มั่นใจแล้วกาเข้าไปเลย ถูกไปเลย แต่ถ้าเกิดเปรี้ยวอ่ะบางทีเราลองมาดูเฮ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวมากขึ้นมันอร่อยขึ้นนี่หว่า หรือเปรี้ยวน้อยลงมันอร่อยขึ้นนี่หว่า อันนี้ เราก็ต้องมาเขียนว่าควรจะลดหรือเพิ่ม แล้วเราก็ต้องมาทำอีกทีหนึ่ง พอคุณทำไปอย่างเงี้ยสัก6-7ขั้นตอนเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะได้สูตรอาหารที่อร่อย แต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะชอบ แต่มันจะอร่อยมากจนคุณเวลาคุณขายเขาไว้เนี่ย อย่างขี้ริ้วขี้เหร่เนี่ย ไม่อายใครนะขายได้แน่นอนรับประกัน แค่นี้นะครับ วิธีหาสูตรง่ายๆ ไปลองใช้กันดูนะครับ จะได้ ค้าขายกันเฮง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 ร่ำรวยกันนะครับ สวัสดีจ้า